มาเบิงพอออกเพิ่นสิเทพื้นศาลา ศาลาลงธรรมเพื่อเตรียมจัดงานปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์ปีหน้า โอ้ถือว่าศาลาใหญ่กว้างอยู่ ศาลาวัดป่าบ้านหนองไผ่ศูนย์ โอ้มันมาปรับพื้นที่ไว้ เท โอ้หลายห้อง โอ้สิเทเมื่อใดล่ะเทเมื่อใดล่ะเนี่ย
ห่วยมันแล้วมือใดหมดแล้วค่อยจะได้เท่มันยังมันแล้วใช่ไหม
เอา บ่
อีกหลายมืออยู่
เออ เสียวไว้เมดบ่เฮ้ยว่าสิพาไม้สารเอารถนี่
โอ้ยเม็ดแล้วเนาะสิไปเฮ็ดศาลาได้วัด
บ่
ไม่ศูนย์สิมาเอาผ้าไม่สารมันนี่มันนั่งแล้วมันต้องไว้
โอ้ยบ่ปานว่าศาลาหลังนั้นบ่มีไม้ไผ่เลยถอ
ผมบ่ได้เฮ็ดช่วงนั้นผมบ่รับผมบ่รู้นำ
เตี้ย
ไปตอกอ่ะไปตอกไอ้แนว
บ่
เอาไปตอกคือตอกปีโลแดงไป
โอ้จักห้อง
แล้วเดี๋ยวนี้เราบนอ้อมเราบุระ
โอ้ ออกอ้อมแล้ว
บอกไอ้เซ่
ตีแบบ แสดงว่าตีแบบขอกเราบัดนี้เทรวดเดียวเลยตัวนี้ เอารวดเดียวเลย
เดียวว่าจะหลวงพ่อมันสิแล้วบ่
โอ้บ่แล้วดอกมือเดียวมันต้องเว้นอยู่แหม
ผมว่าจะได้มือสองมือเครื่องเดียวมือละเครื่อง
ตีแบบไปเบิดเราเทเครื่องเดียว
เพราะว่ามันจะได้มาขัดเด้มันจะเสียเวลาขัดเด้
มันไปเทียเครื่องเดียว
เออ
ขัดหยาบธรรมดา
อย่าให้มันแล้วไว้หลายเขาเจ้าสิมาตรวจสอบมือเดียวพัฒยากอีกเด้
ปัญหา เอาง่าย
กับเทไว้เตรียมไว้ครับงานปฏิบัติธรรมปีหน้า ศาลาที่เป็นเฮ็ด กับที่วัดใหญ่สิเป็นศาลาลงธรรมเลยบัด สถานที่ปฏิบัติธรรมโดยถาวร เพิ่นได้เฮ็ดไว้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ผู้นำชุมชนลองไปสวนเพิ่นก็ออกมา พาพี่พาน้องเฮ็ดเตรียมสถานที่ไว้ สิได้เทพื้น ขัดหยาบไว้ละจังจะดีเนาะ ถ้าอยากได้ปูกระเบื้องติ เออ โอ้บ่น้อยนี่จักห้องว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9ห้อง หันหน้ากันมันเก้าคูณกันด้วยบัดโอ้ มันธรรมดาเลย เออ
เทพื้นแล้วก็เติร์ด
โอ้ยสบายสะดวกสบายปัญญังบัดนี้ลงถ้ำก็อยู่พี่เลยบัดนี้ บ่ต้องไปอยู่ในหันบ่ได้กล้องได้หยังยากบัดนี้แม่นบ่
เป็นการเป็นงานลงท่านมากก็ตั้งเรียน
เอ้ยตั้งเลี้ยงแถวอยู่พี่ละล้น
เอาโต๊ะมาตั้งรถ
เออ ครับ แต่ว่าใหญ่อยู่ เป็นศาลาโรงธรรมเนาะ เอาใจคุณพ่อคุณแม่เบิ่ง ครับอยู่วัดป่าบ้านหนองไผ่ศูนย์ ตำบลหนองไผ่ศูนย์อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู เดี๋ยวมือเพิ่นเทเสร็จ ก็จังสี มาถ่ายอัดเป็นวิดีโอรายงานความคืบหน้าให้เบิ่ง ปีนี้อาตมา ได้มาเบิ่งนำข้าเจ้ายันข้าเจ้า ถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่เพิ่นได้เฮ็ดได้ทำ ร่วมกัน เบิดมาแม่นหน่อยๆรถแล้วปูนศาลาใหญ่ปาน กว้างขวางปานดีปานยังบาน อ่ะถ่ายให้เบิ่งซ้ำนี่เนาะโมทนาสาธุ